เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ นายสมาพลบุญชม้อยรหัสประจำตัวนักศึกษา หนึ่ง สาม ห้า หก ศูนย์ สอง แปด แปด นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อการออกแบบและพัฒนาระบบควบคุมการปลูกต้นกระบองเพชรอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์นะครับ และเครือข่ายไร้สายบนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ วันนี้ก็จะทำการยกโมดูลนะครับ หรือฟังก์ชัน ในการทำงานมาหนึ่งฟังก์ชันแล้วกันนะครับ จะเป็นฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับ เป็นการแนะนำการติดตั้ง อี เอส พี สามสิบสอง และการเขียนโปรแกรม Device เพื่อส่งค่าไปยัง Server นะครับ รายละเอียดนั้นจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องทำการหยิบอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ จะเป็นตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ และทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเราก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการเปิด terminal ขึ้นมานะครับ เพื่อทำการล้างข้อมูลบน device อันนี้ก่อนนะครับ ก็คือให้ทำการพิมพ์ อี เอส พี ทู ดอท พี วาย นะครับ port slash dev นะฮะ slash tty usb ศูนย์ แล้วก็ลบล้างนะครับ อ่า underscore flash หลังจากนั้นให้ล้างกันครับ รอสักครู่นะครับ เพื่อทำการล้างอุปกรณ์นะครับ เมื่อ device ล้างอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการลงข้อมูลนะครับ ก็คือลงตัว device เข้าไปเพื่อสามารถให้เริ่มใช้งานได้นะครับ โดยการไปที่ ดับเบิลยู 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 ของ Micropython อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ก็คือไปที่ micropython dot org นะครับ หลังจากนั้นให้กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ คือตัว device ของเราจะเป็น generic อี เอส พี สามสิบสอง module นะครับ หลังจากนั้นให้กดเข้าไปนะครับ เลือกโหลดไฟล์ที่เป็น firmware นะครับ with อี เอส พี ไอ ดี เอฟ นะครับ ดูว่าอุปกรณ์ของเราสามารถ support Bluetooth LAN ได้ไหมนะครับ ถ้า support ได้ก็สามารถกดเลือกมา หนึ่ง ไฟล์ได้เลยนะครับ ที่เป็น generic นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ อ่า เมื่อดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ของผมดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่ไฟล์เดิมของเรานะครับ ไปที่ path ที่เราโหลดมา ผมจะเป็นในส่วนของดาวน์โหลดนะครับ อ่า ซี ดี ดาวน์โหลด ไปที่ path ของมันนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการพิมพ์ว่า อี เอส พี ทู chip อี เอส พี สามสิบสอง port dev นะครับ dtty usb write flash นะครับ แล้วก็ z ศูนย์คูณหนึ่งพัน หลังจากนั้นให้ทำการเว้นวรรคหนึ่งทีนะ พิมพ์ อี เอส พี สามสิบสอง ลงไปนะครับของเรา อ่า ไฟล์ที่ผมโหลดมาเมื่อกี้จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า ไอ ดี เอฟ สี่ สองศูนย์สองสอง นะครับ อ่า จากนั้นให้กด enter เลย มันจะทำการลงโปรแกรมให้เรานะครับ รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากลงเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการพิมพ์เพื่อเช็คนะครับว่าสามารถเข้าได้ไหมครับ พิมพ์ picocom นะครับ b นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ slash dev slash tty usb ศูนย์นะครับ กด enter เลยครับ หลังจากนั้นจะเข้าไปที่ terminal ready แล้วนะครับ ให้กด enter ลงมานะครับ ให้ทำการพิมพ์ import os นะครับ เพื่อเช็คไฟล์ข้างในนะครับ แล้วก็จากนั้นก็พิมพ์ os list dir นะครับ enter ตอนนี้ในของตัวส่วนอุปกรณ์ของ E S P สามสิบสอง นะครับ ตอนนี้จะมีไฟล์ boot อยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการไปโหลดไฟล์นะครับ Caretus Server นะครับของผมนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคลิปนะครับ สามารถไปที่shortcut ลิงก์นี้ได้เลย จะในไฟล์จะมีในส่วนของ IoT device และในส่วนของ IoT Server นะครับ สามารถไปโหลดมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อโหลดมาแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ IoT device ก่อนนะครับ เพื่อทำการ import ไฟล์ลงไปใน E S P สามสิบสอง นะครับ โดยทำการพิมพ์ เปิด Terminal ขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ เปิด Terminal ขึ้นมาได้เลย ไปที่ path ที่เราเก็บไว้นะครับ นั่นก็คือ IoT device นะครับ อ่า เข้ามาดูในส่วนของโค้ดก่อนละกันนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ ในส่วนของโค้ดนะครับ ก็จะมีในส่วนของคำว่า boot นะครับ อ่า หลังก็จะมีในส่วนของการเรียกข้อมูลฟังก์ชันขึ้นมาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่ว่าจะต้องดึง E S P สามสิบสอง Hardware L E D Main ต่างๆ มาใช้งานนะครับ ส่วนใน E S P config นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของการติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าข้อมูล S S S I D และ pass ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือรหัสชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi นะครับ แล้วก็ host กับ port นะครับ ถามว่าหาได้จากไหน สามารถหาได้จากการไปพิมพ์ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เปิดไฟล์เซิร์ฟเวอร์มาครับ IoT Server นะครับ พิมพ์ dot slash run sh นะครับ จะได้ IP ตัวนี้มานะครับ อันนี้คือในส่วนของเซิร์ฟเวอร์สามารถรันได้แล้วนะครับ เอา IP ส่วนตัวนี้มาเพื่อใช้ในการเรียกค่าตรงนี้นะครับ เป็นเลข เจ็ด นะครับ อ่า เสร็จแล้วจากนั้นกด save พอร์ตเป็นพอร์ต สี่สามหนึ่งสอง อยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Hardware Controller นะครับ จะเป็นส่วนในการของการควบคุมของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็น Machine นะครับ ของพวก บี เอช ที หรือเซนเซอร์ต่างๆนะครับ จะมี Motor Controller สามารถปรับเลเวลน้ำได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตามระดับนะครับ ตามที่วัดมา นี่ก็คือค่าที่วัดมาเรียบร้อยนะครับ สามารถเปิดได้เท่าไหร่ต่อวิ อ่า ก็สามารถพิมพ์ได้ตามนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของข้อของ Servo Motor นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Lux Controller นะครับ อันนี้ก็เป็นค่าวัดความชื้นนะครับ Moist Controller นะครับ Moisture Controller และในส่วนนี้ก็จะเป็นของในส่วนของ Temperature Controller อันนี้ Lamp Controller แล้วก็ Thermoelectric Controller นะครับ ก็จะเป็นตัวในการปรับอุณหภูมินะครับ ต่อไป แอล อี ดี Status ก็จะแค่บอก Status ข้างหลังภายหลังกล่องนะครับ ว่าตอนนี้ทำงานในรูปแบบไหนอยู่นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อหรือยัง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Main อี เอส พี นะครับ ก็คือตัวเรียกไฟล์หลักของเราเลยนะครับ ที่ใช้ในการทำงานนะครับ วิธีการดูพอร์ตในการเชื่อมต่อ อี เอส พี สามสิบสอง ง่ายๆ ก็สามารถดูพอร์ตได้ตามนี้นะครับ ให้เชื่อมต่อตามขา ถ้าจะทำตามจะต้องซื้ออุปกรณ์มาแล้วเชื่อมต่อตามขานี้นะครับ pin สิบหก pin สี่ pin สิบห้า pin เจ็ดสิบสาม นะครับ ตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเรียกใช้อุปกรณ์นั้นๆนะครับ จะต้องเข้ามาดูในไฟล์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Network Helper และ Server Request นะครับ และส่วน ที เอส แอล นี่คือจะเป็นตัวแปลงค่าของตัว Lux Sensor นะครับ เราจะทำการติดตั้งข้อมูลเหล่านี้ลงไปใน อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เพื่อทำการเรียกข้อมูลขึ้นมาเมื่อการทำการเปิดหรือบูตเครื่องของเรานะครับ ไปกันเลย ไปในส่วนของหน้าจอหน้าต่างของ device นะครับ ให้ทำการพิมพ์ แอล เอส ก่อนนะครับ เพื่อเรียกดูไฟล์นะครับ เราจะมีในส่วนของไฟล์ upload dot all sh นะครับ ให้ทำการพิมพ์ cat upload all นะครับ ถ้าสมมุติ device อี เอส พี สามสิบสอง ของเรานะครับ มีความแรงเพียงพอก็สามารถพิมพ์ dot slash แล้วก็พิมพ์คำว่า upload all sh ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ก็ต้องทำอย่างนี้ตามนี้นะครับ เพื่อทำการโหลดไฟล์ทีละขั้นตอนนะครับ add ไปทีละไฟล์นะครับ เริ่มจากไฟล์ boot ก่อนนะครับ โอเค กด enter ครับ เราจะต้องใส่ไฟล์ทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในไฟล์ main ถ้าเราเสียบ device แล้วมันไม่สามารถอัปโหลดได้ให้ทำการถอดและเสียบใหม่นะครับ เพราะบางทีค่ามันยังไม่อ่านลงไปนะครับ ต้องให้ไฟล์มันอ่านให้เรียบร้อยทุกไฟล์นะ ต้องขึ้นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ทำตามลำดับไปเรื่อยๆครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ที เอส แอล ต่อไปส่วนของ อี เอส พี สามสิบสอง ครับ ต่อไปเป็นส่วนในของส่วน แอล อี ดี Status Server Require ครับ เอ้ย Server Request ครับ Network Helper ครับ อ่า อย่างนี้คือไม่ได้เราต้องถอดแล้วเสียบใหม่นะครับ เสียบอุปกรณ์เข้าไปใหม่ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ Enter อ่า ไฟล์เข้าเรียบร้อยแล้วครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Hardware Controller นะครับ นี่ เอาละครับ เมื่อเราทำไฟล์ทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการดึงและเสียบใหม่อีกทีนะครับ เพื่อไปเช็คไฟล์นะครับ มาที่หน้าต่างนี้พิมพ์เหมือนเดิมนะ picocom b นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ กด enter เลย กด Ctrl C ครับ เพื่อทำการเช็ค import โอ เอส ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิม os list dir อ่า ตอนนี้ไฟล์ก็จะเข้ามาทั้งหมดแล้วนะครับ มีไฟล์ boot ไฟล์ main ไฟล์ T S L นะครับ ไฟล์ esp config L D status server request net helper นะครับ แล้วก็ hardware controller นะครับ ไฟล์เหล่านี้ก็ครบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราทำการ อ่า อันนี้คือเราสามารถติดตั้งอุปกรณ์ อี เอส พี เสร็จสิ้นเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของการปรับตั้งค่าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์และการควบคุมการปลูกของต้นกระบองเพชรนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ และในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนในของ ไอ โอ ที Server นะครับ ให้ทำการเปิด Terminal ขึ้นมาอีกหน้าต่างนะครับ ให้ พิมพ์ ซี ดี ไอ โอ ที Server นะครับ ใน path ที่เรา ตั้งไว้นะครับ หลังจากนั้นให้พิมพ์โค้ด dot นะครับ ไปดูในส่วนของโค้ดก่อนนะครับ ขยายเต็มจอ ในนี้ก็จะมีในส่วนของไฟล์ Database นะครับ ที่ทำการ create ขึ้นมาจากระบบเมื่อเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าสมมุติเราลบไปนะครับ อ่า ลบไป เช่นเราไปทำการปรับปรุงข้อมูล add database ขึ้นมานะครับ จาก command เอ พี ไอ นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ sensor table อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถ create column หรือสามารถ create table ได้จากตรงนี้เลยนะครับ เมื่อทำการพิมพ์แล้วนะครับ ตอนนี้จะสังเกตว่า database จะไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับ ก็มีแค่คำว่า note dot txt นะครับ เมื่อเราทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยการพิมพ์ dot slash run ปึ๊บนะครับ ระบบจะทำการสร้าง database มานะครับ จาก command เอ พี ไอ ตรงนั้นนะครับ เป็นในไฟล์ส่วนของ database นะครับ แล้วในไฟล์ database มีอะไรบ้างก็ไปดูกันนะครับ อ่า database จะมีในส่วนของ active device นะครับ config device table นะครับ device table override table plant device แล้วก็ plant type แล้วก็ sensor นะครับ เป็นตัวในการเก็บค่าต่างๆนะครับของ sensor นะครับ ที่ส่งมาจาก device มายัง server นะครับ และการเก็บค่าก็จะมีตามนี้นะครับ เป็น ไอ ดี นะครับ เก็บค่าเป็น integer sensor เก็บเป็น Sensor create นี่ก็คือวันเวลา time stamp นะครับ เป็น integer นะครับ device ไอ ดี เก็บเป็น integer ซี พี ยู temp นะครับ เก็บเป็น real sensor temperature เก็บเป็น real นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของอุณหภูมิภายในกล่องนะครับ อันนี้ความชื้นภายในกล่องนะครับ luminance ภายในกล่องก็คือแสงนะครับ temperature outside แสงนอกกล่อง ความชื้นนอกกล่องนะครับ แล้วก็แสงนอกกล่องนะครับ อันนี้ก็คือความชื้นในดินนะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นประตูนะครับ เก็บค่าเป็น integer ในส่วนนี้เก็บเป็น real ทั้งหมดนะครับ สามารถเพิ่ม Data ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ว่าเราจะเพิ่มเป็น moisture เช่นเป็น moisture สอง อะไรอย่างนี้ก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ อ่า ค่าก็จะ แล้วก็ทำการลบไฟล์ database นี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการ run server ใหม่นะครับ ค่าก็จะกลับสามารถ create คอลัมน์นั้นขึ้นมาได้แล้วนะครับ จะต้องทำในส่วนทั้ง device แล้วก็ทำในส่วนของ server นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการควบคุมนะครับ การปลูกต้นกระบองเพชรของเรานะครับ ก็คือในส่วนของ processor นะครับใน plant นะครับ ต้นที่ผมมีก็จะมีในส่วนของ Astrophytum Cory นะครับ Planta นะครับ Echinopsis นะครับ แล้วก็ Gymno นะครับ ก็จะมาดูกันนะครับ ว่าการตั้งค่าเป็นยังไงนะครับ มาในส่วนนี้นะครับ ค่า Plant Device มีค่า หนึ่ง กับ สอง นะครับ ตรงนี้ค่า หนึ่ง ก็คืออุปกรณ์ฝั่งซ้าย และค่า สอง ก็คืออุปกรณ์ฝั่งขวานะครับ ในส่วนนี้ผมจะทำการไม่ control ฝั่งขวานะครับ เพื่อที่จะได้ควบคุมแค่ฝั่งเดียวเพื่อทำการเปรียบเทียบค่านะครับในการทดลองนะครับ สามารถตั้งได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าเราจะตั้งนะครับ ในส่วนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นบอกว่าเมื่อเวลา เก้าโมงนะครับให้ทำอะไรถึงบ่ายสามนะครับ เช่นเซนเซอร์อันนี้ก็จะเป็นส่วนในกส่วนของการควบคุมแสงนะครับ ส่วนของการควบคุมแสงก็จะทำการ sensor data dict นะครับ มาจากไหนก็คือมาในส่วนของ เอ พี ไอ นี่นะครับ เรียก sensor data dict มานะครับ แล้วก็ชนิดของมันก็คือเซนเซอร์อะไรเอ่ยอันนี้เป็น luminance outside ใช่ไหมคือแสงภายนอกกล่อง ถ้ามีมากกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ระบบจะทำการบอกว่าอ่า device data dict ก็คือเรียกจากส่วน device มานะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของอ่า server นะครับ บอกว่า servo ให้ทำมุม หกสิบ องศานะครับ ส่วนอันนี้ก็บอกว่าไม่ต้องไฟไม่ต้องเปิดนะครับ ก็คือเป็นศูนย์นะครับ ไฟจะเปิดที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ถามว่า servo กับ lamp หาจากไหนก็คือไปดูในส่วนของอ่า device นะครับ ไปที่ ไอ โอ ที device แล้วให้ทำการเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีคำสั่งเรียกมีมอเตอร์ มี servo แล้วก็ lamp นะครับมอเตอร์ก็คือปั๊มน้ำนะครับ servo ก็คือมุมรับแสงข้างบนและ lamp ก็คือไฟนะครับ ก็ทำการเซตค่าตามนี้นะ แล้วก็ปรับมุมลดหลั่นตามนี้ครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเก้า ให้ทำที่มุมหกสิบเจ็ด องศาไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงมุม เก้าสิบ องศาคือตั้งฉากนะครับ เพื่อรับแสงอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อแสงไม่เพียงพอนะครับ ระบบก็จะทำการปิดมุมรับแสงนะครับ เพื่อทำการเปิดไฟภายในกล่องนะครับ เพื่อชดเชยแสงขึ้นมานะครับอ่าและในส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Controller Temperature นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการควบคุมอุณหภูมิภายในกล่องนะครับ เมื่ออุณหภูมิภายในกล่องมีมากกว่า สามสิบเอ็ด องศาขึ้นไปนะครับ ระบบจะทำการ ปรับอุณหภูมิโดยการเปิดตัว Thermoelectric นะครับ ให้เป็น หนึ่ง เพื่อทำการปรับอุณหภูมิภายในกล่องให้ถึงที่กำหนดไว้นะครับ ก็คือต่ำกว่า สามสิบเอ็ด องศา นะครับ หลังจากนั้นก็ servo ก็จะทำการปิดลงมาเพื่อทำการควบคุมอุณหภูมิและเปิดแสงชดเชยนะครับ ถ้าเวลายังไม่ถึงตามพืชตามแสงที่ต้นกระบองเพชรต้องการนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนในการของการควบคุมน้ำนะครับ ก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับ water นะครับ ก็จะเป็นการควบคุมจากความชื้นภายในดินนะครับ ถ้าความชื้นมีมากกว่า สามพัน ขึ้นไปนะครับ ระบบจะทำการ เปิดมอเตอร์นะครับในระดับน้ำที่หนึ่งนะครับ เพื่อทำการลดเป็นเวลา หก วินาทีนะครับ เพื่อให้น้ำ ต้นกระบองเพชรมีความต้องการน้ำที่เพียงพอนะครับ ระบบของการควบคุมก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการเปิด Server ได้เลยครับ ไปที่ Server ครับ สามารถเปิด Server ได้ตามปกติเลยครับ แล้วก็ทำการเสียบกล่องนะครับ เพื่อเปิดให้ส่งค่า device sensor เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ขอบคุณครับ